ได้ไปได้แล้วล่ะเนาะ สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามทางเพจ Facebook ฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์แฟนเพจครับ แล้วก็พี่น้องที่ติดตามทางช่อง YouTube ฮ๊อดดี้ลำเพลิน Official ครับ นั่งเว้ากันจักหน่อย <laughs> เสียงเบงซี่พี่น้องเสียงอันบ่สบายเด้อครับผมสองมือแล้ว น่าจะมีไข้นำเล็กน้อยเนาะสำหรับมื้อนี้เนาะบ่ได้เว้าคลิปสู่พี่น้องฟังเลยเนาะครับ เอาตามหัวข้อคลิปครับคุณลักษณะของน้องๆเนาะครับ เด็กน้อยน้องๆดาวรุ่งเนาะสิว่าเป็นจั่งใดก็เขาเอิ้นว่าจังไดอะนะน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ก็แล้วกันเนาะครับเนาะที่อยากก้าวเข้ามาในแวดวงวงการหมอลำอยากประสบผลสำเร็จต้องปฏิบัติตัวหรือว่าทำตัวจังใดเนาะสำหรับฮ๊อดดี้เนาะ <coughs> อยากมาเว้าสู่พี่น้องฟังเอาเอาเป็นว่าบ่แม่นว่าการสอนกันดอกเนาะครับพี่น้องเป็นเป็นเว้าสู่ฟังกันแล้วกันสำหรับคุณลักษณะส่วนมากโดยมาก คนสิมีลักษณะทรงจังใดจังค่อยสิแบบว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นฮักเนาะอยากผลักดัน อยากเชียร์อยากอยากซอยสนับสนุนจังซี่นะครับนั่นล่ะเอาฮอดก็สิมาเว้าสู่พี่น้องฟังเอาน้องๆผู้ใดเบิ่งอยู่กะพอเป็นไกด์ไลน์กันแล้วกัน เป็นแนวทางเนาะ <coughs> อันดับแรกอะต้องมีใจมักใจฮักในเสียงร้องเสียงลำพร้อมนะครับผมบ่แม่นว่าเห็นตั้งแต่โตเงินซื่อๆเดะเห็นเพิ่นได้มาไล่หลายๆเพิ่นอู้ที่จริงมักออกมักเชื่อมมักสร้าง อยากเป็นสร้างหาลางคนโอ้ยอยากเป็นดาราดอกดาราบ่ได้มักดอกร้องลำเห็นเพิ่นนั่นมาไล่พวงใหญ่ๆอีหยังจังซี้นะก็เลยอยากมาซะเดะอยากมาเบิ่งซื่อๆนะบ่แม่นเดะมันต้องมีใจฮักก่อนเดะใจฮักเสียงร้องเสียงลำก่อนอยากเป็นหมอลำก่อน มันต้องมีฝันหลับตาลงเห็นเจ้าของใส่ชุดเพชรงามๆร้องยืนร้องเพลงแฟนคลับ เอฟ ซี หุ่มหอมก่อนดิอันดับแรกอะเนี่ยข้อนี้มันต้องมีสำคัญเลยนะครับผมต้องมีใจรักในเสียงร้องเสียงลำก่อนอันดับแรกเนาะสองหูจักเคารพผู้หลักผู้ใหญ่อันนี้โอ้ยพื้นๆเลยพื้นๆเนาะเชื่อว่าทุกคนมันมีอยู่แล้วนะครับหูจักเคารพผู้หลักผู้หลักผู้ใหญ่เนาะบ่ข้ามหัวข้ามหางผู้หลักผู้ใหญ่อันนี้ทำตัวน่ารักเห็นอ้ายเห็นเอื้อยเห็นผู้หลักผู้ใหญ่เออบ่ว่าสิเป็นคนบอกคนว้อยเนี่ยแม่นเบิดนะครับอาจารย์ดนตรีมื้อนี้เอาบอกง่ายซะผู้เพิ่นอายุหลายกว่าล่ะครับผมบ่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดหน้าที่ตำแหน่งใดเพิ่นก็คนคือกันเพิ่นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่รู้จักมือไม้อ่อนรู้จักไหว้นะอันนี้คือสำคัญนะครับผมบัดที่นี่อีกข้อนึงนะครับอีกข้อนึงก็คือหลายหลายคนอยากเป็นนะนะเนาะเขามาแล้วเขามาใหม่ของใหม่กำลังหอมแฟนคลับ เอฟ ซี กำลังอยากเบิ่งโอ้ผู้นี้เป็นตาฮักตัวละเนาะเสียงร้องเสียงลำก็พอใช้ได้หน่วยการดีหน้าตาดีคุณลักษณะดีอยากเข้าไปติดตามเด้เข้าไปซองเข้าไปหยังนะว่าง่ายซะเพิ่นอยากไปทำความรู้จักที่แรกพอมีคนคอมเมนต์ในอ่าในโพสต์ในหยังหลายเด้บัดเริ่มเด้บัด <laughs> มันอยากเป็นมันอยากเป็นเพิ่นว่าหลงหลงหลงดังหลงดังบ่ทันได้บ่ทันได้ดังซะว่าหลงก่อนเนาะอันนี้พยายามตั้งสติหลายๆบ่ทันดังบ่ทันดังบัดนี้เป็นมาที่แรกกับเว้านำหมู่ดีๆอยู่เด้ตะกี้มาที่แรกอะพอมีจุดนี้เข้ามาแหน่มีแฟนคลับ เอฟ ซี เข้ามาติดตามมาคุยมาหยังยอดไลค์หลายขึ้นอ่ายอดคอมเมนต์หลายขึ้นอยากเป็นเด้เพิ่นเดี๋ยวเบิ่งหมู่บ่คือเก่าบ่คือเก่าอันนี้พยายามพยายามอยู่กับร่องกับรอยเจ้าของมาจั่งใดก็เป็นซั่นเนาะเอาตัวอย่างมันมีให้เห็นเป็นหยังเพิ่นคือดังเนาะน้องนั่นอ้ายนี่เอื้อยอันนั้นอยู่ในวงการหมอลำเพิ่นคือดังคักแท้เพิ่นคือคนฮักคนแพงเพิ่นคักแท้ย้อนว่าเพิ่นเสมอต้นเสมอปลายในการวางโตเนาะอันนี้สำคัญบ่แพ้กันนะครับผมเนี่ยสำคัญนี่ที่อยากเว้าคือจุดนี้เลยล่ะเพราะว่าหลายเด็กน้อยน้องๆเนี่ยสิมาหลงในจุดนี้นะครับเพราะว่าหนึ่งเสียงร้องเสียงลำนี่โอ้โหคมเลยล่ะคมเลยล่ะฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์นี่เอายับออกคมเลยล่ะแต่งตัวขึ้นไปนี่โอ้โหละหงคือสภาวะภาพทั้งนอกน่ะมันครบทุกอย่างแล้วเหลืออย่างเดียวนี่ล่ะบ่ทันฮู้แบบว่าเจ้าของเอาใจเจ้าของบ่อยู่ไปเห็นความเงินเข้ามาแน่เริ่มเข้ามาเด้แม่นบ่ เอฟ ซี เขาเริ่มมีเพิ่นก็เริ่มซอยสนับสนุนเด้เพิ่นก็มักเนาะแนวคนแบบว่ามันใหม่เนาะบัดนี้บ่ทันได้ทันพอเข้าบัดเริ่มแล้วเริ่มนิสัยใจคอเริ่มเปลี่ยนเป็นคนละคนแล้วเริ่มจากเคยน่ารักเคยอ่อนน้อมถ่อมตนรู้จักทักทายหมู่ทักทายพวกเริ่มแล้วเด้บัดนี้เห็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นบ่เป็นอันนี้แล้วนะบอกง่ายซะนะมันมันสิหลงณจุดนี้พยายามอยู่ในจุดเก่าให้ได้นะครับแม่นสิมีเงินแม่นสิรวยพันล้านก็คือสิ่งรอบนอกเนาะบัดนี้พ่อแม่นดังไปแล้วนะครับท่านเป็นจังซั่นแม่นดังขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วบัดทีนี้ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็เบิ่งครับทุกๆคนเขาก็เบิ่งเขาก็บ่อยากสนับสนุนนั่นล่ะหลักใหญ่ใจความเลยก็คืออย่าหลงเจ้าของน้องๆเนาะอันนี้คืออย่าหลงอย่าหลงเจ้าของประเด็นนี้ก็สำคัญเนาะ <coughs> บัดที่นี่การร้องการลำทุกๆคนเนาะมันสามารถพัฒนากันได้บุคลิกภาพต่างๆอยู่หน้าเวทีมันสามารถพัฒนากันได้เนาะการคุยการเจรจาการเว้ากับแฟนคลับ เอฟ ซี จังซี้อยากให้อยู่ในกรอบความพอดีเนาะทุกคนก็ต่างคนมาหาเงินคือกันเนาะครับผมผมอยากเว้าเพราะหยังติอันนี้มันทั้งใหม่ทั้งเก่าเนาะค่อนข้างสิแบบว่า เห็นตัวเงินมาเป็นใหญ่จนลืมมิตรภาพหาลังเทื่อเนาะหาลังเทื่อเด้อบ่ได้เว้าว่าเบิดซุคนดอก มันมีผู้เป็นแล้วก็มีผู้บ่เป็นก็หลายอยู่ผู้น่ารักก็หลายอยู่ แต่ว่าผู้เป็นน่ะมันมีนะครับผมส่วนหน่อยแต่ว่ามันมีพลังหลายไหมครับพี่น้องคันเพิ่นได้เว้าไปปากต่อปากแล้ว มันกับปลาตัวเดียวนะครับของเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะนั่นแหละครับก็เลยบ่อยากบ่อยากให้มีณจุดจุดนี้ เป็นหยังผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นคือสแกนเพิ่นคือคัดกรองอุปนิสัย เพิ่นคือส่งเสริมคนที่แบบว่าประพฤติดีเพราะหยังก็คัดกรองจุดนี่แหละครับพอเขามาแล้วมีชื่อเสียงเขามาในวงการแล้ว มันจังบ่ไปทำลายหมู่ มันจังบ่เฮ็ดให้เสียชื่อเสียงชื่ออัน วงการหมอลำเพิ่นผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดไว้ดี บัดทีน้องๆเข้ามาคันบ่คัดกรอง คันบ่เบิ่งความประพฤติ มันก็สิมาเฮ็ดให้เสียในจุดนี้นะครับคันเบิ่งตั้งแต่เริ่มแรกตั้งแต่นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคันเดินมาถูกต้องตามระบบ ตามความประพฤติอย่างดีจังซี้ คนจังซี้ ถ้าดังไปแล้ว อยู่ในวงการหมอลำก็ดีนะครับบ่เฮ็ดสร้างความเดือดร้อนให้กับหมู่พวกศิลปินนำกันนะครับผม นั่นแหละครับมันก็เลยกลายเป็น เป็นอ่า ที่ฮอดมาเว้าเนาะ ถือว่ามาตรฐานของอันหมอลำศิลปินเนาะ <coughs> นั่นแหละครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะอยากให้มันมีความมาตรฐานอยากให้มันมีความแบบว่า ออกมาแล้วมันดีเนาะบ่อยากให้แบบว่าผู้ใดมาเป็นก็ได้แต่ว่าซุมื้อนี้มันง่ายอีหลียอมรับว่าง่ายนะครับเพราะว่ายุคโซเชียลเนาะพอมีชื่อเสียงแหน่พอเข้ามาแหน่จักร้องเป็นจักลำเป็นบ่หรือว่าจักเป็นคนแนวใดจังซี้ก็รับเข้ามาเพิ่นก็ ชูโลดแล้วก็มันก็ดังได้ง่ายเพราะว่าโลกโซเชียลมันบ่คือสมัยแต่ก่อนสมัยแต่ก่อนเนี่ยโอ้โหต้องผู้ใดสิได้จับไมค์นี่ต้องเรียนกับครูบาอาจารย์อีหลีจนกว่าเพิ่นสิมั่นใจว่าเออโอเคแล้วทุกๆมิติว่าสิเป็นเสียงร้องเสียงลำการแสดงอุปนิสัยความประพฤติต่างๆเพิ่นจังสิให้รับบทเนาะแต่ว่าซุมื้อนี้บ่แม่นครับผู้ใดมีชื่อเสียงแหน่ฐานเสียงเล็กๆน้อยๆในโซเชียล ก็สามารถเข้ามาดัง สามารถเข้ามาเป็นหมอลำได้แล้วจังซี่นะครับมันก็เลยกลายเป็นแบบว่าบ่ได้คัดกรองพอปานใดเนาะครับแต่ว่าก็อยากฝากน้องๆใหม่ๆเนาะครับที่มีใจฮักหมอลองหมอลำเข้ามาแล้วก็ซอยๆกัน เบิ่ง ซอยๆกันแยงเป็นหูเป็นตาให้กันเพราะว่าคันอยากเข้ามานี่อยากมาหาเงินหาคำในอาชีพนี้เฮาก็ซอยกันอนุรักษ์วัฒนธรรม อย่าอาศัย อ่าคำว่าหมอลำเข้ามาหากินแนวอื่นเนาะ ก็ฮู้จักอยู่ดอกเนาะคำว่าแนวอื่นคือหยังเนาะครับผมนั่นล่ะ เอาฝากไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเป็นพ่อเป็นไก่ไล่ดิบ่ได้แวว่าสอนดิเอาคอนเทนต์มานั่งเว้าสู่พี่น้องฟังหวังว่ามันสิมีประโยชน์พี่น้อง เอฟ ซี ที่เพิ่นฟังกะ แชร์ไปให้ลูกๆเต้าๆน้องๆนุ่งๆเพิ่นลางเทื่อผู้ใดที่เพิ่นแบบว่าเอ้ยเพิ่นบ่ทันได้รู้จักเนาะว่าเออมันต้องไปจังใดมาจังใดจังซี่นะครับรับรองว่าเฮ็ดคือจั่งฮอดดี้ทวีศักดิ์เว้าเนาะ หนึ่ง สอง สามไต่ขึ้นไปตามบันไดมั่นคงถาวร แน่นอนนะครับจนว่าเฒ่าพุ่นล่ะหากินเข้าไปนะครับผม พี่น้อง เอฟ ซี ในวงการเพิ่นก็สิมักเพิ่นก็สิฮัก พี่น้องหมอลำจังสีนำกันเพิ่นก็ฮักก็มักก็ส่งเสริมกันไปเนาะครับยาวนานวงการศิลปินเฮาเอาไปแล้วครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ